สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆในแฟนเพจนะครับ โค้ชโชคเดินอย่างไรให้เร็วกว่าวิ่ง และก็ใน YouTube นะครับผม ผมอยู่ที่สนามสุรกุลภูเก็ตนะครับ ก็มาออกกำลังกายในเช้านี้นะครับ เพื่อนๆได้ออกกำลังกายหรือยังพี่ๆป้าๆนั้นหานะครับ ผมได้ออกกำลังกายหรือยังนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามผมอยู่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ผมก็พยายามออกกำลังกายบ่อยๆทุกๆวันนะครับ ผมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะครับ ผมเองก็พยายามฝืนนะครับ ฝืนเราไม่ได้บอกว่ามีเวลาหรือไม่มีเวลานะครับ อาจจะแบ่งเวลามาสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับหากว่าเรา วิ่ง ใช้เวลานานไม่ได้นะครับ เราก็ควรรีบวิ่งให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้นนะครับ หรือไม่วันนี้นะครับ เราอาจจะวิ่งห้าโลได้แค่หกสิบตัวนะครับ วิ่งห้าโลได้แค่สามสิบ นาทีนะครับผมหรือว่าหกห้า สามสิบนะครับผมเพจหกนะครับ แต่ต่อไปถ้าเกิดเราจะวิ่งต่อเนื่องทุกๆวันนะครับ มันสามารถที่จะทำได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะทำให้เราแข็งแรงได้ก็คืออาจจะเป็นตัวนี้นะครับผมในการเล่นหน้าท้องนะครับผมหรือว่าล้อกลิ้งนะครับผมอาจจะมีอ่ามีตัวนี้นะครับล้อกลิ้งนะครับผมแล้วก็ไถ ไว้ไถนะครับผมแล้วก็แผ่นรองหัวเข่านิดนึงนะครับ ผมจะมาเล่นสั้นๆให้ดูนะครับผมนะครับเผื่อว่าท่านไหนที่อยากจะออกกำลังกายในแนวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ผมเดี๋ยวผม เอามาเล่นให้ดูนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับผมนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ผม ใช้นะครับไว้รองรองหัวเข่านะครับรองเข่านะครับ ผมอาจจะเป็นหนากว่านี้ก็ได้นะครับ ผมแล้วก็จับนะครับล้อกลิ้งนะครับสองล้อนะครับล้อกลิ้งจะมีสองล้อหรือว่าล้อเดี่ยวนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ไถนะครับสามารถสร้างซิกแพคได้นะครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะให้ดูได้นะครับ เพราะผมไม่ได้ออกกำลังกายต่อเนื่องนะครับซิกแพคยังไม่ขึ้นนะครับ ผมก็ฝึกไว้นะครับ ฝึกไว้เวลาเราวิ่งนะครับ ผมหัวไหล่นะครับเอวนะครับผมข้างหลังนะครับ ทุกอย่างหน้าท้องนะครับ ใช้ระบบหายใจนะครับ ผมใช้ความแข็งแรงนะครับ เมื่อเราแข็งแรงเราสามารถที่จะทำได้แล้วก็วิ่งได้ดีนะครับ ผมครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ แบบนี้ไม่เอานะครับนะครับ ใช้พยายามแบบนี้นะครับ ฝึกไว้ก่อนนะครับ ฝึกไว้ก่อนนะครับ ผมอาจจะล็อกไว้ที่ฝาผนังก็ได้นะครับ ฝาผนังนะครับ ผมเช่นนะครับ ฝาผนังบ้านนะครับ จากใกล้ๆก่อนนะครับ ทีละนิดนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไถออกไปไกลได้นะครับ เพราะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ อยู่แบบนี้นะครับ มันจะสั่นนะครับ แล้วก็เจ็บด้วยนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ถ้าเกิดเราลงเร็วเกินไปนะครับ อาจจะเจ็บนะครับ ผมข้ามหลังนะครับ ขาชิดก็ได้นะครับ ชิดก็ได้หรือว่าเปิดก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็หน้าท้องนะครับ หน้าท้องตรงนี้นะครับ ผม ให้ลงมาเลยนะครับ ลงแบบนี้นะครับ ลงแบบนี้ครับ ดึงกลับมานะผมโฟกัสหน้าท้องอยากได้หัวไหล่นะครับ ก็เกร็งไว้นะครับ ดึงหัวไหล่กลับมานะครับ ผมดึงหัวไหล่กลับมานะครับ อาจจะมีลูกเล่นนะครับ ตรงไปนะครับ ผมนะครับ ดึงกลับมานะครับ ผมแล้วก็ไปทางขวานะครับ ผมไปทางขวานะครับ ผมไปทางขวาไปหน้านะครับ ผม อาจจะเป็นบิดลำตัวนิดหน่อยนะครับ ผมบิดลำตัวนิดหน่อยให้ข้างนี้มันตึงข้างนี้มันตึงนะครับ ผม ไปทางขวานะครับ ก็ข้างซ้ายจะตึงครับ ผม เอวข้างซ้ายจะตึงนะครับ ผมตรงกลางนะครับ เดี๋ยวไปนะครับ ผมทำให้ดูแบบด้านข้างนะครับ ลองทำลองทำดูนะผมฝึกทำได้ที่บ้านนะครับผมวันไหนที่ฝนตกนะครับหรือไม่สามารถออกไปนอกพื้นที่ได้ยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับเราสามารถ ซื้ออุปกรณ์แบบนี้มาเล่นได้นะครับผมนะครับ แบ่งเป็นเซตก็ได้นะครับทำครั้งละสิบครั้ง หรือยี่สิบครั้งนะครับอาจจะพักสักหนึ่งนาทีอาจจะเป็นเล่นซิทอัพนะครับผมหรือว่า ดันพื้นลุกนั่งหรือสควอตพวกนี้นะครับผมก็สามารถทำได้นะครับทำเสร็จก็วนกลับมาไถอีกนะครับเพราะว่าเปลี่ยนอิริยาบถนะครับผมหรือว่าเปลี่ยนท่านะครับ ถ้าทำนานๆนะครับ สามารถที่จะยืนได้นะครับแต่ผมยังยังไม่ชำนาญนะครับ นะครับลองทำดูนะครับผมฝึกไถแบบนี้นะครับเมื่อเราไถได้บ่อยๆนะครับจะทำให้เราเกิดความ แข็งแรงมากขึ้นนะครับผมยังไงก็ลองฝึกไปทำดูนะครับผมลองเอาไปทำดูนะครับหาซื้อได้นะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับผมไม่เกินห้าร้อยนะครับผมไม่เกินห้าร้อยลองลองดู นะครับผม ก็รับชมไปแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ลองฝึกดูนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็โปรดคอมเมนต์นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็อยากมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับในยามที่ออกออกกำลังกายนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับอยากให้ ทุกท่านรับชมนะครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ